เปิดวาร์ปเสื้อลายรุ้งที่พิธาอุ๊งอิ๊งนะคะ ใส่ร่วมงานบางกอกไพรด์ตัวพ่อตัวแม่เวอร์
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
กรุงเทพนะคะ แตกของจริงสำหรับกิจกรรม Bangkok Pride Parade นะคะ สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นโดยคณะบางกอกนฤมิตไพรด์นะคะ กลุ่มเครือข่ายนักกิจกรรมเพื่อความหลากหลายทางเพศ และเครือข่ายมีการแต่งกายแฟนตาซี หลากหลายสีสันสุดอลังการของกลุ่มความหลากหลายทางเพศนะคะ หรือว่า แอล จี บี ที คิว ทุกเพศทุกวัย โดยมีการเดินขบวนพาเหรดนะคะ โดยขบวนเนี่ยเริ่มตั้งแต่บริเวณแยกปทุมวัน ถนนพระรามหนึ่ง ฝั่งสยามพิวัตรผ่านศูนย์การค้าสยามนะคะ สยามดิสคัฟเวอรี่ สยามเซ็นเตอร์ สยามพารากอน จนถึงแยกราชประสงค์นะคะ บริเวณลานเซ็นทรัลเวิลด์ งานนี้เนี่ยมีเซเลบคนดังนะคะ ตบเท้าร่วมงานกันอย่างมากมาย และที่เป็นไฮไลท์นะคะ ก็คือการปรากฏตัวของคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะ แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยค่ะ ที่นำทีมสสนะคะ ร่วมงาน Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม โดยใส่เสื้อผ้าสีรุ้งสดใสเข้าธีมกันอย่างคึกคักค่ะ เรียกได้ว่าแฟชั่นของเหล่านักการเมืองแบบสับแบบใหม่เวอร์ คุณทิมพิธานะคะ เลือกใส่เสื้อผู้หญิงจากแบรนด์ พี เอส Paul Smith นะคะ รุ่น Soul Print Sing นะคะ จากอังกฤษตัดเย็บจากผ้าไหมนะคะ รูปแบบเสื้อเชิ้ตเนี่ยมีกระดุมปิดแขนยาว มีกระดุมติดที่ปลายข้อมือนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบแปด เหรียญนะคะ สำหรับ Pussy Bow นะคะ คือสไตล์คอที่เป็นเสื้อผ้าผูกโบแบบต่างๆนะคะ ขณะที่คุณอุ๋งอิงนะคะ เป็นลายขนนกจากแบรนด์ Rizzo นะคะ รุ่น Moss Pussy Bow Metallic Field Cope Silk Blend Chiffon Blouse นะคะ ราคาเต็มนะคะก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบแปดจุดศูนย์สี่ เหรียญค่ะ หลังจากที่ว่าที่นายกนะคะ เลือกเสื้อแบรนด์ พี เอส Paul Smith นะคะ เรียกว่ากระแส fever มากเลยนะคะ สำหรับเสื้อแบรนด์ พี เอส Paul Smith นะคะ รุ่น Swirl Print Silk นะคะ จากอังกฤษ หลังจากว่าที่นายกนะคะ เลือกมาสวมใส่ร่วมงาน Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ทำให้สต็อกเสื้อที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีขายในช่องทางออนไลน์อยู่นะคะ แต่พอคุณทิมพิธาเลือกมาใส่แค่นั้นแหละ หมดเกลี้ยงสต็อกค่ะ เรียกว่ากระแสตามรอยคุณทิมพิธานะคะ แรงเกินต้านจริงๆค่ะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ